สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะมาแนะนำตัว Cruise Control นะครับ ที่อยู่ในรถ Toyota New Fortuner นะครับผม นี่ครับตัวนี้เลยครับผม นี่ครับ เพื่อนๆเคยใช้ไหมครับ วิธีการใช้ของมันนะครับ สมมุติว่าเราวิ่งรถไปนะครับ วิ่งรถไปประมาณ 80 100นะครับ ถึง 80 100 เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็กดไอ้ตัวนี้เข้าครับ กดเข้าปุ๊บ มันจะขึ้นที่หน้าจอนะครับ ไอ้นี่ฮะเนี่ยครับ ไอ้ตัวเรือนไมล์แล้วก็เป็นเข็มสีเขียวๆนี่นะครับ นี่ครับ ถ้าเรากดปิดนะครับ มันก็จะดับไปนะครับ ถ้าเรากดเปิดนะครับปุ๊บ มันก็จะติดนะครับ พอติดได้ที่แล้วนะครับ พอติดได้ที่เราวิ่งรถไปประมาณ 80 100 พอติดได้ที่เสร็จปุ๊บ ให้เราคลิกนะครับ คลิกไอ้ตัว cruise control นะครับ คลิกลงข้างล่างนะครับ คลิกลงข้างล่างอย่างนี้นะครับปุ๊บ อย่างนี้นะครับ มันก็จะล็อกนะครับ ล็อกความเร็วนะครับผม แต่ไอ้ตัวสีเขียวเนี่ย มันจะขึ้นคำว่าเซตนะครับ ตอนนี้คือรถมันหยุดอยู่นะครับผม เนี่ยครับ ตัวสีเขียวนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเซตนะครับ แล้วมันก็จะล็อกความเร็วเรา เราก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับแป้นคันเร่งเลยนะครับ แล้วก็แค่ประคองพวงมาลัยจับพวงมาลัยเฉยๆนะครับผม แล้วก็วิ่งไปเลยครับ ไม่ต้องไปเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องไปแตะอะไรมันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราวิ่งไปเสร็จปุ๊บ มันมีรถตัดหน้าหรือว่าต้องชะลอความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็แค่แตะเบรกนะครับ แตะเบรกเสร็จปุ๊บ มันก็จะตัดระบบไปนะครับ มันก็จะตัดระบบไปเลย พอตัดระบบไปปุ๊บ เราก็เหยียบคันเร่งได้ปกติครับ เราเหยียบคันเร่งไปเสร็จ เราจะล็อกใหม่นะครับ ล็อกอีกครั้งนะครับ เราก็มากดไอตัวเซตตัวนี้ครับ ดีดลงข้างล่างอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะเซตไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เวลาเราวิ่งไปแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราจะปลดออกนะครับ เราก็แค่กดนะครับปุ๊บอย่างเงี้ยครับ มันก็จะดับไปนะครับผม มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราวิ่งไปเสร็จปุ๊บ ถ้าเราเซตเสร็จปุ๊บนะครับ ล็อกความเร็วเสร็จปุ๊บ ถ้าเราอยากจะเพิ่มความเร็วนะครับ โดยใช้ไอตัว cruise control นี่ครับ Paddle Shift ตัวนี้ครับ แล้วก็ติ๊กขึ้นข้างบนนะครับ ติ๊กขึ้นอย่างนี้ครับ 1 2 3 4 นะครับ ความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามที่เราติ๊กไปนะครับ ถ้าเราติ๊กลงความเร็วก็จะลดลงนะครับเนี่ยครับ เวลาเราขี่ไปอย่างเงี้ย100ปื๊ด100ถ้าเราดีดขึ้นนะครับคลิกขึ้นนะครับ มันก็จะ เพิ่มความเร็วให้เรานะครับ เป็น100 110 105 110 120อะไรขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันเร็วเร็วแล้วเราอยากเอาลง แล้วก็ คลิกลงนะครับ คลิกลงนี้ครับ ปึ๊บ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 ลงนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งาน แล้วก็กดปึ๊บมันก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะมา แนะนำประมาณนี้นะครับ จากประสบการณ์ที่เคยใช้นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้หรือว่าไม่เคยใช้หรือใช้แตกต่างผมก็คอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ